สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับบุฟเฟ่ทุเรียนแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ที่สวนสุภัทราแลนด์ก็ซื้อบัตรหน้าสวนก็จะอยู่ที่ 690 นะครับตอนนี้ แต่ถ้าจองทางออนไลน์ก็ประมาณ 650 นะครับ
บุฟเฟ่นะครับทานได้ไม่จำกัดจะกี่รอบก็ได้นะครับทานอิ่มปุ๊บเดินไปเล่นแถวคาเฟ่ได้นะครับจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับเดินไปถ่ายรูปแล้วก็เดินกลับมาทานต่อได้นะครับตราบใดที่พี่ยังไม่นั่งรถออกไปนะครับ ทานได้ตลอดเวลานะครับ เข้าสู่โซนของบุฟเฟ่นะครับ
นี่แหละจุดมุ่งหมายที่เรามา
บุฟเฟ่นะครับเชิญลงด้านนี้เลยนะครับ
ฝั่งขวานะ ฝั่งขวาเข้ามาเรื่อยๆ
ไหนทางไหนไปทางไหน เลือกอะไรพี่ ฮะ คนเดิม
และนี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศบุฟเฟ่ทุเรียนแล้วก็ผลไม้ ในสวนของสุภัทราแลนด์นะครับ ก็ดูจะเริ่มบางเบานะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับวันนี้ แต่ของก็มีมาเติมตลอดนะครับ ทางสวนก็บอกว่ากินได้ไม่อั้นนะครับ กินได้ทั้งวันนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ ก็ของมีเติมตลอดนะครับ
เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ มีนมผึ้งเกสรผึ้งนะครับ ผมก็ลงไปชมกันนะครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดแสดงการ เลี้ยงผึ้งให้ดูนะครับ
5 วันนะคะ พูดนะคะกำลังหาให้อยู่นะคะ แล้วมีประเภทตัวผู้ค่ะตัว
เป็น ลำไยนะครับ ลำไยของเราตอนนี้ก็ติดลูกอ่อนๆอยู่นะครับจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก็ช่วงปลายปีนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับด้านขวาก็จะเป็นสตาร์ฟรุตนะครับมะเฟืองหวานสายพันธุ์มาเลนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะมีลูกให้ได้ชมกันนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นซุ้มเฟื่องฟ้านะครับ นี่ก็จะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับ ตรงช่วงเช้าๆนะครับบรรยากาศดีๆก็จะลงไปถ่ายรูปกันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นศูนย์ SRB Healthcare Center นะครับเป็นศูนย์การทำสปาด้วยออกซิเจนนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับหรือสโตรกนะครับก็มีมาใช้บริการกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น บุคคลธรรมดานี่แหละครับไม่ได้ป่วยอะไรแต่เขามาขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับ จะเป็นแคปซูลเข้าไปอบนะครับอบเสร็จลงไปแช่ในอ่างสี่เหลี่ยมเล็กๆได้อีกรอบนึงอันนั้นจะเป็นออกซิเจนสูงนะครับหลายๆคนใช้บริการแล้วก็กลับมาเลยใช้บริการกันต่อเรื่อยๆนะครับ1คอร์ส10 ครั้ง 30,000นะครับแต่ถ้าเป็นครั้งครั้งละ 3,500นะครับด้านขวาก็จะเป็นห้องควบคุมการจ่ายน้ำอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ปักลงไปในดินนะครับเพื่อวัดความชื้นนะครับเมื่อความชื้นต่ำเขาจะแจ้งเข้าโทรศัพท์เราให้เราเปิดน้ำให้นะครับด้านขวาก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ก้านยาวนะครับ ก้านยาวนะครับรุ่นนี้ก็อีกประมาณ60วันนะครับ60-70 วันนะครับถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นแปลงของมะเฟืองหวานนะครับมะเฟืองหวานสายพันธุ์มาเลอันนี้เป็นแปลงเล็กนะครับ ยังไม่มีลูกนะครับ พอดีฝนเพิ่งตกนะครับเขาก็เลยยังไม่มีลูกให้ได้ชมกัน ด้านขวาก็จะเป็นแปลงของสละนะครับสละสายพันธุ์สุมาลีนะครับ สำหรับแปลงนี้ก็จะเป็นสละอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีรสชาติหวานนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปชิมกันที่บุฟเฟ่ต์นะครับ สละของเรานี่ก็จะใช้การผสมเกสรโดยมนุษย์นะครับเขาจะเก็บเกสรตัวผู้มานะครับแล้วก็ไปร่อนกับผ้าขาวบางนะครับแล้วก็ เอาไปผสมกับแป้งเด็กโคโดโมะนะครับแล้วไปปัดที่ช่อดอกตัวเมียนะครับใช้เวลาปัดช่อจนถึงเก็บเกี่ยว9 เดือนนะครับ นานพอสมควรเนาะกว่าจะได้เป็นสละหวานๆได้ชิมได้ทานกันนะครับ ถ้าใครอยากลูกดกก็กลับไปใช้แป้งโคโดโมะกันนะ <laughs> ด้านขวาเนี่ยมันจะเป็น สละตัวเมียนะครับที่มีลูกนะครับแล้วถัดมาเนี่ย ต้นที่ไม่มีลูกอันนี้คือสละตัวผู้นะครับถ้าส่วนไหนปลูกไว้ต้องปลูกต้นตัวผู้ด้วยนะครับถ้าไม่ปลูกต้นตัวผู้นี่จะไม่มีลูกให้ทานนะครับ นั้นจะเป็นลักษณะของช่อดอกตัวเมียเห็นไหมช่อดอกใหญ่ๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปัดช่อเลย
ไม่ออกลูกสักที
นะครับ ด้านซ้ายเห็นไหมครับบ้านหลังใหญ่ๆอันนั้นจะสำหรับบ้านให้เช่าพักในสวนได้นะครับฝั่งนี้ก็จะมีอยู่7ห้องนะครับสำหรับบ้านหลังใหญ่นี้นะครับเขาจะแบ่งให้เช่าเป็นห้องๆไปนะครับเริ่มต้นที่400 บาทนะครับ ราคาไม่แพงเนาะ สนใจก็ติดต่อทางออฟฟิศได้นะครับด้านขวาก็จะเป็นเงาะโรงเรียนนะครับอันนี้ก็ยังเป็นลูกอ่อนๆอยู่นะครับสำหรับแปลงนี้ก็น่าจะเป็นกลางเดือนหน้านะครับถึงจะสุกแดงกันเยอะนะครับหลายๆต้นเลยนะครับก็มีเป็นบางต้นหรือบางแปลงนะครับที่ สุกไปแล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตกันเรื่อยๆนะครับ ลูกว่าไม่มี
เกียร์ออโต้แล้วเหยียบอย่างเดียวเลย ต่อกันเร่ง
อันนี้ก็จะเป็นทุเรียน5ปีเห็นไหมทางด้านขวา นะครับอันนี้5ปี5ปีก็ให้ลูกได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงของยางพารานะครับพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นคณะดูงานนะครับนักเรียนนักศึกษาผมก็จะพาไปกรีดยางนะครับส่วนมากจะเป็นนักเรียนต่างชาตินะครับที่พาไปกรีดยาง ส่วนที่มองตรงไปด้านติดกับแปลงทุเรียนนู้นนู่นทางขวาของเราก็จะเป็นแปลงของอินทผลัมนะครับสำหรับแปลงนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตกันแล้วนะครับ ด้านขวานี่ก็จะเป็นทุเรียนนะครับทุเรียนหมอนทองนะครับสำหรับต้นใหญ่ๆนี้ก็อายุ60ปีขึ้นนะครับ60-70 ปีแล้วนะ ทุเรียนนี่อยู่ได้เป็น100 ปีนะครับถ้าเราดูแลเขาดีๆนะครับ ถ้ามองไปที่ยอดเห็นไหมลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆนี่สิ้นเดือนนี้ก็จะตัดกันแล้วนะครับ มีแต่ไม่ทันผมหรอกผมเสร็จหมดแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์จันทบุรี1นะครับที่เห็นลูกกลมๆแบบนี้เป็นระหว่างหมอนทองผสมกับก้านยาวนะครับ ย้ำหมอนทองผสมกับก้านยาวนะออกมาเป็นจันทบุรี1นะครับบอกเลยว่ารสชาติอร่อยครับ เพราะผมชิมแล้ว <laughs> อันนี้ก็เข้าสู่โซนของมังคุดนะครับ
และนี่แหละครับตรงนี้ก็เป็นจุดทางเข้าทางออกสวนนะครับ ก็เป็น จุดจำหน่ายผลไม้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อกลับบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สำหรับซื้อของกลับบ้าน ก็หากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจจะมา ชมสวนสุภัทราแลนด์หรือว่าจะมากินบุฟเฟ่ต์ผลไม้บุฟเฟ่ต์ทุเรียนนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่เพจของสวนสุภัทราแลนด์ได้โดยตรงเลยนะครับ ก็นี่ครับบรรยากาศในสวนวันนี้ก็นี่ครับสำหรับผมก็คิดว่าคุ้มค่ามากนะครับ ทุเรียนกินได้จนอิ่มกินได้ไม่อั้นเลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องคนรักเกษตรไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ